เห็นบอกกันเข้ามาเยอะจัดนะครับ ถ้าเป็นข้าราชการมีเงินดาวน์ไปออกป้ายแดงดีกว่า เดี๋ยวมาดูนะครับรายนี้ใครถึงมาเลือกออกดาวน์ที่นี่นะครับ ลองดูสิ ดาวน์70,000ผมช่วยอีก70,000นะเป็นไง สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาอ่ะ
ครับ
อันนี้มาจากไหนครับพี่
แวงใหญ่ครับ
อันนี้ดูเป็นรถคันไหนครับวันนี้
ดูนิสสันอัลเมร่า
อ๋อใช่ไหมครับวันนี้ได้โปรโมชั่นอะไรครับพี่
ครับผม ก็โปรโมชั่นหินนี่ครับ
นี่ หินเอามาทำอะไรครับพี่
เอามาแลกดาวด้วยครับ 70,000ครับ
ดาว70,000นะครับ แล้วทางทีมงานผมช่วยไปเท่าไหร่พี่
โอ้ 50,000
50,000นะก็คือเอาหินมาก่อน50,000แต่ไม่จบลูกค้าบอกงวดแพงช่วยอีกนิดนึง
ครับผม
ก็ช่วยอีกไหนๆลูกค้ามา70,000ละผมเติมให้เลยอีก70,000 นะครับผมนะ
<laughs> ครับ โอ้ขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณครับ
นะครับผมแล้วเป็นไงพี่เขาบอกโปรใหม่นะหินแลกเงินได้จริงไหมพี่
จริงครับ สุดยอดเลยครับ
ตามนั้นเลยแล้ว5 เดือนแรกผ่อนเท่าไหร่พี่
3,000ครับ
เป็นไงนะครับช่วยเติมแล้วก็เติมเข้าไปอีกเน้นเติมครับรุ่นนี้นะโอเคครับพี่ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับเอารถกับป๊อปนะเอาหินมาแลกนะครับถ้ารถเกิน500,000ได้100,000
ครับ
บาทแต่ถ้ารถต่ำกว่า500,000ได้50,000เป็นไงสุดยอดไหมนะครับเดี๋ยวให้ดูนี่ครับ
สุดยอด
นะครับใครที่สนใจเหมือนที่บอกครับด่วนนะพี่เอาหินมาออกรถนะครับผมนะ
เราต้องเป็นหินใหญ่เท่านั้นนะหิน
30 เซนขึ้นไป
เล็กเราไม่เอานะคะ
นะครับแล้วโทรมาที่เบอร์
087-770-4246 หนูนาสามเหลี่ยมออโต้ค่ะ หรือ add ไลน์ได้ที่เบอร์นี้เลยนะคะ
ขอบคุณมากครับ